สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เดมันมีคลิปใหม่ เขาว่ากันว่าเมื่อเราเอาสายแมสมาถูๆกับปากกาทำให้ปากกาขาด การทดลองวันนี้สิ่งที่เดมันเตรียมมา นั่นก็คือ หนึ่ง แมส สอง ปากกา ถ้าตามหลักวิทยาศาสตร์ มีความเป็นไปได้ทางทฤษฎีสูงมากทุกคน เป็นไปได้ไหม เดี๋ยวเราตามไปดูกันทดลองนี้เลยค่ะ โอเคสำหรับการทดลองวันนี้ ก็จบเพียงการเท่านี้สรุปว่าปากกาขาดทุกคนเนื่องจากว่าเกิดจากการแรงเสียดสีทำให้เกิดความร้อน ปากกาจึงขาดนั่นเอง ทุกคนสามารถกลับไปลองทำได้ที่บ้านนะคะ แล้วมาคอมเมนต์กันค่ะสำหรับคลิปนี้ไปละ บาย
ศูนย์วิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์ เพื่อการศึกษาเพื่อประชาชน